This was a
Mistake.
ก็สวัสดีน้องๆนี่รอบที่2แล้วมั้ง ที่พี่อัดคลิปแต่ว่า ก็พี่ก็จะมาพูดหลายๆอย่างนะเอาอย่างแรกเลย เรื่องกลุ่มก่อน เรื่องกลุ่มเรื่องเฟซก่อนนี่เลย ดูเฟซจริงเฟซปลอมเฟซจริงหน้าตาเป็นงี้ อ้าวเน็ตไม่เอากูเลยซะงั้น รอแป๊บ นะครับเฟซพี่ก็ แบบนี้ นะครับ จริงๆเฟซนี้มันเอาไว้เฟซทำงานอ่ะน้อง น้องไม่ต้องมาคิดมากว่าพี่แม่งไม่มีลงเหี้ยอะไรเลย นะครับแล้วก็ พี่เล่นไอ้เกมเหี้ยเนี่ยอยู่เกมเดียว เกมในเฟซไอ้ที่มาเก็ตแลนด์เนี่ย ดูดีๆด้วยว่าไหนเป็นพี่ไหนไม่ใช่พี่ แล้วก็ พี่ตอบไม่หมดหรอกน้องวันวันหนึ่งอ่ะ มันเป็นร้อยๆแชท เข้าใจปะครับ ก็คราวนี้ ก็มาดู กลุ่มนะครับ อย่างที่บอก กลุ่มก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรแต่ว่า ถ้าจะซื้อ ID ซื้ออะไรก็ดูตรงนี้นะครับก็กดมาเลย นะ แล้วก็พี่ก็จะแจ้งรายละเอียดไว้ สำหรับคนที่เข้าจากที่อื่นมาไม่ได้เข้าจากตรงในกลุ่มเรามานะครับ ก็มีทั้งห้องทอล์กมีทั้ง ห้องมีทั้ง Facebook นะครับเป็นเฟซกลุ่มแล้วก็ อันนี้เป็น Facebook หลักนะครับ ไอ้ Facebook ที่ใช้ คุยกับน้องๆเนี่ยครับแล้วก็ ID ที่มีขายก็จะอยู่ในนี้นะครับ แบ่งแยกไว้แล้วนะครับราคาก็จะถูกลดหลั่นกันไป นะครับ ส่วนอันนี้ ID ที่มีขาย ดูนะครับ อยากรู้ว่า ID ที่น้องคิดว่าอยากได้เนี่ยมันขายไปอย่างน้องอย่างนี้ กด Ctrl F นะครับ ก็ลองพิมพ์เล่นดู สมมติพี่พิมพ์094เนี่ยเห็นไหม ID นี้ขายไปแล้วนะครับถ้ากดเข้าไปในคลิปก็จะขึ้นว่าขายไปแล้วนะครับ ก็หมดละ ระวังเรื่องเฟซปลอมไม่มากที่สุดนะน้อง มีคนจ่ายเงินไปแล้วพี่ก็ไม่ได้ว่าเขาโง่หรอก พี่ว่าไอ้เฮียนั่นอ่ะมันเกาะบารมีคนอื่นเขาแดก นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรื่อง ปั๊มฉายา นี่เลยตัวดีอยู่นี่ไก่มีหาง น้องติดต่อคนนี้ก็ได้พิมพ์ว่าไก่มีหาง ลองหาเขาดูนะครับเนี่ย น้องพิมพ์แล้วน้องถ้าเจอแบบเนี้ย ถ้าเจอเกี่ยวกับแบบเนี้ยมั่นกับคนนั้นคนนี้น้องลองสังเกตดีๆระวังเฟซปลอมเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่านะเฟซปลอมแต่พี่ว่าน่าจะเริ่มจะมีแล้วแหละ ก็ดูดีๆนะครับเขาคงไม่ไปมั่นกับคนนี้สองคน เพราะงั้นเขาก็ต้องแจ้งถูกไหม ช่างมันเถอะ เรื่องนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูเพจเขานะครับลองเขาพิมพ์ไปว่า ONE 7 แล้วก็ PRO นะครับ กดส่งข้อความเลย เมื่อกี้ก็ได้กดส่งข้อความ กดส่งข้อความไปเลยเนี่ย ชิบหายเครื่องกูช้าโทษทีโทษที เนี่ยพิมพ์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 อยากที่อยากจะพิมพ์ไป นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้ว ก็รอเขาตอบ นะ พี่ก็มีหลายอย่างที่อยากจะบอกเรื่องโค้ดงานกงงานเกมแต่ว่าไม่รู้จะพูดทำไม อยากจะบอกว่าโค้ดงานเกมก็ อย่าเพิ่งจองที่อื่นเพราะว่า น้องยังเกมตัวเกมยังไม่รู้เลยว่าจะออกอะไรมาขายบ้าง นะครับ เพราะตอนนี้เพจดังๆจริงๆเขายังไม่เปิดจอง มีแต่เพจกระจอกกระจอกก็เปิดจอง ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่านะไม่ได้พาดพิงใครนะ อย่ามาด่าอย่ามาบล็อกเฟซกูนะ ทำเป็นโลกสวยพวกมึงอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะน้องใครที่ทำตัวโลกสวยเนี่ย กูไม่ไปขายดีกลุ่มมึงหรอก ไม่ชอบ ช่างแม่งเหอะ เบื่อขี้หน้า น้องนี่ก็ ไม่มีอะไรละก็ขอบคุณมากครับ อีกอย่างอย่ากลัวส้นตีนในห้อง Garena Talk เสียงดังมากวันวันหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ